ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับพบกันอีกแล้วสำหรับช่อง LS สายแก่นะครับ สำหรับวันนี้นั้นนะครับวันนี้ผมจะไป ไม่ไปดิมาละมาถึงละ ก็คือมาที่วัดพระพุทธฉายนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ อยากจะมาทำบุญนิดๆหน่อยๆนะครับไม่ สำหรับเดือนนี้ก็เป็นเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ก็เงินดิจิตอลก็ ลงทะเบียนกันแล้วนะครับหมายถึงว่าเปิดลงทะเบียนให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนนเลี่ยงเมืองสระบุรีนะฮะ โอ้โห ตกใจหมดเลย เป็นถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ออกไปตรงข้างหน้าคือจะไปทะลุแถวแถว โรบินสันสระบุรีนะครับแล้วก็ออกไปทางถนนมิตรภาพนะครับ นี่ภูเขาด้านขวามือเรานะครับ เห็นไฟกระแวบกระแวบอย่างเงี้ยนะครับคิดว่า ด่านตรวจนะครับทำให้ตกใจไปได้ วันนี้อากาศจะออก อบอ้าวหน่อยนะครับไม่มีแดดเท่าไหร่แต่ก็อบอ้าวเหมือนฝนจะตกนั่นแหละครับ ไฟแดงข้างหน้านู้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวเข้า พื้นที่ของวัดพระพุทธฉายนะครับ เลี้ยวขวาเข้าไปนะฮะ นี่ Honda LS เอ้ย Honda Dash ว้าว ผมมันอยู่ผิดเลนแล้วเนี่ยอยู่ผิดเลนซะแล้ว นี่ก็เป็นทางเลี้ยวเข้าวัดนะครับเลี้ยวขวาเข้า ในพื้นที่ของวัดพระพุทธฉายนะครับตรงนี้ก็เป็นอุทยานแห่งชาติด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามหลั่น หรือเปล่าผมไม่จำไม่แน่ใจจำ โอ้ ตรงนี้มีเซเว่นตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย โอ้โหเจริญขึ้นมากเลยนะครับ เขาคงจะมากางเต็นท์กันบ่อยนะครับแถวเนี้ย เนี่ยนะครับภูเขาด้านหน้าครับ เดี๋ยวเลี้ยวเข้าไปดูตรงนี้ก่อน โอ้ มี เมื่อกี้ผมจะเลี้ยวผิดนะครับ นี่ก็จะเลี้ยวผิดอีกแล้วโธ่ โอ้โห แมวหรือไก่ไม่รู้ครับเป็นซากเลย โอ้ตรงนี้น่า เอา มอไซค์มา ขับฝึกเล่นนะครับ ครับข้างบนนู้นนะครับที่มองเห็นไกลๆนู่นนะครับ ก็คือบริเวณวัดนะครับสูงสวยงามทีเดียวเลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ตรงนี้มีเขาตีเส้นด้วยครับสงสัย เวลามีงานน่าจะเป็นที่ขายของนะครับนะน่าจะใช่นะครับนะ น่าจะเป็นบล็อกตีบล็อกไว้สำหรับร้านค้านะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าไปที่วัดกันนะครับ รู้สึกจะมีดินเปียกๆแสดง พื้นเปียกๆนะครับแสดงว่าเมื่อเช้านี่น่าจะ ฝนน่าจะตกหนักเหมือนกันนะครับเนี่ยเมื่อเช้าหรือช่วงสายๆเนี่ยแหละครับ เนี่ยครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกสามลันตรงไปวัดพระพุทธฉายออกซ้าย โอ้มองไปข้างบนนะครับ ครับนี่ก็คือทางขึ้น นะครับไปข้างบนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นด้านหน้านะครับเมื่อกี้ผมก็ทำบุญไป นิดๆหน่อยๆนะครับ ทำบุญบ้างนะครับทำบาปไว้เยอะ อันนี้เหมือนจะมีงานอะไรหรือเปล่านะครับงานพิธีอะไรหรือเปล่านะครับ เตรียมเต็นท์ไว้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปข้างบนกันนะครับ กี่ขั้นครับเนี่ยโอ้เอาการเหมือนกันนะครับ ไปเดินขึ้นไปข้างบนกันนะครับ น้ำไหลลงมาด้วยนะครับฝนตก หันออกไปดู ด้านหลังนะครับเห็นรถวิ่งมาพอดีเลยนะครับ นี่ลูกอะไรไม่รู้ครับเนี่ย ลูกอะไรไม่รู้นะครับ ไปเดินขึ้นไปกัน ข้างบนนั้นสวยๆนะครับโอ้ยเริ่มจะเหนื่อยละ ที่จริงที่นี่ผมมาบ่อยมากนะครับแต่ไม่เคยขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับ ไม่เคยขึ้นมาส่วนตรงนี้เลยนะฮะ เอาการเหมือนกันครับเนี่ยโอ้มองลงไปข้างล่างครับ ขึ้นมาไม่กี่ขั้นเองครับ หอบซะแล้ว เฮ้ย นี่ครับก็เรียกว่าสังขารนะครับเนาะ เฮ้ย สาธุสาธุ เฮ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธฉายนะครับ เห็นป้ายบอกไว้นะครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปเพราะว่า ต้องถอดรองเท้านะครับ ขอไหว้ตรงนี้แล้วกันนะครับสาธุ นี่ก็คือด้านในข้างในนะครับ โอ้เดินขึ้นมาแค่นี้ก็หอบ องค์พระน่าจะอยู่ด้านในนะฮะ มองไปด้านนู้นก็เห็นวิวภูเขานะครับ อ้าวเห็นเจ้าลิงด้วย เจ้าลิงไปไหน ฮะ ไม่ใช่กำแพงนะครับ เดินอยู่บนราวกำแพงนะครับ ราว กั้น เนี่ยนะครับวัดพระพุทธฉายนะครับมากันได้นะครับ อยู่ที่สระบุรีนี่เองนะครับใกล้ๆกรุงเทพนะครับนี่ก็ได้ขี่เจ้า LS สายแก่ มาทำบุญมา เฮ้ย ขึ้นมาสูงๆทำไมเหนื่อยๆไม่รู้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิหารตระกูล สิริจันทรานะครับ อันนี้ก็เป็นพระแท่น อาปรา พระชิก พระแท่น อาปราชิกบัลลังก์ วัชระอาจไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ เป็นพระแท่นนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปทางด้านหลังกันนะครับ มีระฆังให้ตีนะฮะ แต่ผมคงไม่ตีนะครับ โอ้สูงมากเลย มองขึ้นไปข้างบน สวยงามเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ก็เป็นสายทริปนะครับ สายทริปหน่อยๆทริปคนเดียวนะครับ โอ้ข้างในนี้ก็เป็นถ้ำฤาษีนะครับสาธุสาธุ ถ้ำฤาษีนะครับ มีองค์ด้านโน้นบอกว่ามีป้ายบอกว่าพระพุทธบาทนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะเดินขึ้นหรือจะ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นได้ เดี๋ยวลองไปดู ลิงวิ่งหนีเราหมดเลยนะฮะ ปกติลิงจะมีลิงนะครับ ไม่มีลิงเลยครับมีเห็นตัวสองตัว โอ้โห น่าจะชันนะครับเนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะขึ้นไปทาง เอารถขึ้นไปได้นะครับก็คือด้านหลังนะครับอ้อมไปด้านหลังนะครับ คิดไว้อย่างนั้นนะครับใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยว ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปข้างหลังกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวเดินลงไปเอารถกันนะครับ เจ้าเอสายแกก็เหมือนจะมีน้ำมันรั่วออกมานะครับ โอ้งานงอกอีกแล้วนะครับ มีน้ำมันรั่วตรงแกนวัดรอบนะครับ มีงานให้ทำอีกเช่นเคย อาจจะต้องดูซีลอีกนะครับว่าซีลรั่วหรือเปล่า หรือว่าวัดรอบ ไปงัดกับตัวแกนตัวหนอนมัน ทำให้รั่วออกมานะ โอเคครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะครับ ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปด้านหลังนะครับ โอ้ยซีลวัดรอบรั่วอีกแล้วนะครับ งานเข้า เนี่ยครับทางขึ้นก็อยู่ตรงนี้นะครับ จะไต่เขาขึ้นไปนะครับ โอ้ น้องลิง น้องลิง นอนเต็มถนนเลยนะครับ น่าสงสารครับ มีอะไรกินหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เนี่ยครับทางขึ้นมานะครับ นี่ผมขึ้นมาเกียร์2นะครับ เกือบจะถอนตอนะครับ ภาษา คนขับรถ บรรทุกเขาเรียกว่าถอนตอนะครับ เองเต็มเลย
มานี่เลยไม่จอดให้แล้ว
เอาจอดไว้ที่นี่แหละค่ะเดี๋ยวดูแลไว้ให้ค่ะ
ท้ายรถทุกอะไรมาคะน่ะ เหมือนรถหนักอ่ะ เหรอ ไม่มีอ่ะดีแล้ว <laughs> ถ้ามีเดี๋ยวจะเมื่อย เอาจอดไว้ที่
แบ่งกันเป็นพรรคเป็นพวกเลย
แต่ถ้าเผื่อเขาไม่ได้กินเขาก็จะไปเรื่อยค่ะเขาก็ลงไปข้างล่างไปเรื่อย
ครับ นั่งเลงนั่งเลง
เมื่อคืนฝนยิ่งตกแรงด้วย ยังว่าเขาอยู่กันยังไง
ครับ ครับป้าเขาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าสงสารลิงสงสารหมาที่นี่นะครับ ฝนตกนะครับ มันก็จะอยู่ตามภาษาของมันนะครับ สงสารมันเนาะเนี่ยลิงเต็มเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยมันก็ส่องดูนะหาอะไรอ้อยด้วยนะครับ มีอ้อยด้วยนะครับ เนี่ย
นี่เอาเหรอ
อ้อยท้ายรถเนี่ยครับ
โอ้ ไอ้หามึงไม่บอกกูสักคำวันหาเลย
อ้าวลากลงมาเร็วมา
กินนะไม่ใช่ไม่กิน
<laughs> พญาวานร อ่ะเดี๋ยวเดินไปข้างบนกันนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ครึ้มๆหน่อยนะครับ ฝนจะตกนะฮะ ฝนตกมาหลายวันแล้วแหละครับ ครับนี่ก็เป็นทางขึ้นไปข้างบนยอด เขานะครับ มีลิงฝึกวิชาด้วยนะครับ โอ้โห ทำจอมยุทธ ตัวเล็กตัวน้อยตัวใหญ่นะครับ อยู่กันเป็นฝูงนะครับ ป่าเขาบอกว่ามันก็อยู่เป็นกลุ่มนะครับ มีหลายพวกหลายพวกนะครับ พวกนั้นพวกนี้พวกนี้พวกนั้นนะแบ่งกันเป็นพวกอีกนะครับสำหรับลิงนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมาและลิงก็นอนอยู่ด้วยกันนะครับ นี่นะครับเจ้าแซมนะครับ ชื่อแซมนะครับ หรือเปล่านะครับ ไป คิดถึงใครหรือเปล่าทำไมนั่งเงียบๆหืม ทำอะไร ดูกล้องเหรอถ่ายกล้องเหรอมองเห็นไหมนะโอ้ย มันตามันมองไม่เห็นข้างหนึ่งนะครับ น่าสงสารจังเลยโดนอะไรกัดหรือเปล่า วัดพระพุทธฉายนะครับ มาทำบุญกันได้โอ้โหมุมนี้มองเห็น ทางมอเตอร์เวย์เลยนะฮะไกลๆนู่นนะครับในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะฮะ โอเคขึ้นกันไปต่อ โอ้ตรงนี้เป็น แหวกม่านแหวกเขาเรียก ช่องเขาขาดหรือเปล่านะครับ เฮ้ ได้ยินเสียงสวดด้วยนะครับไม่รู้ว่าที่วัดหรือว่าที่โรงเรียนนะฮะ มุมนี้มองลงไปสวยงามมากนะครับ มองไปฟากนั้นน่าจะเป็น ไกลๆนะครับน่าจะเป็นผาไทล็อกนะ น่าจะเป็นผาไทล็อกนะครับ ตรงนั้นนะครับ โอ้ขึ้นไปอีกหลายขั้นเหมือนกันได้ โอ้โหนะ เดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ เหนื่อยมากนะครับโอ้ย ยังไม่หมดนะครับ ต้องขึ้นไปตรงนี้อีกนะครับ เดี๋ยวขึ้น เดินขึ้นไปนะครับเดินขึ้นไป โอ้ย สังขาร เนี่ยมองลงไปด้านข้างนะครับ มีหมู่บ้านด้วยนะครับ มีหมู่บ้าน ก็เหนื่อยมากครับ อ๋อขึ้นมาถึงแล้วนะครับโอ้ย เมื่อยขามากนะครับ เฮ้ย ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เนี่ยมองไปข้างล่างนะครับสวยงามมากเลยนะครับ โอ้ องค์พระก็อยู่ด้านในนะครับ ทำบุญสักหน่อยแล้วกันนะครับ เหนื่อย สาธุ ครับผมนาก็บอกว่า ดอกบัวมีดอกบัวด้วยนะครับแต่ว่าผม ขี้เกียจถอดรองเท้านะครับก็ไหว้ข้างนอกเอาแล้วกันนะครับ เป็นรอยพระพุทธบาทนะ สาธุ เนี่ยเป็นรอยพระพุทธบาทนะครับ ผมอาจจะไม่ได้เข้าไปนะครับเพราะว่า ขี้เกียจถอดสาธุอีกครั้งครับ มาดูวิวข้างนอกกันนะครับ โอ้โหชั้นนี้เหมือนบ่อน้ำเลยนะครับ มันบึงน้ำบ่อน้ำเลยนะฮะ มันก็บ่อน้ำเนี่ยแหละครับ มองไปข้างล่างครับเป็นถนนมอเตอร์เวย์ไปโคราชนะครับ เนี่ย เขาลูกนู้นนะครับไม่ทราบว่ามันคือเขาอะไรกันแน่นะครับ น่าไป หรือว่าจะเป็นเขตของทหารหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลอกนะครับน่าจะเป็นลอกดึงน้ำขึ้นมาข้างบนนะครับ นี่ครับลอก เป็นที่ฝึก วิทยายุทธของเจ้าลิงจอนะครับ นะเขาลูกนั้นนะมันคือเขตทหาร
ทหารหมดเลย
อ๋อ เข้าไปไม่ได้เนาะมัน
นะข้ามฝั่งไปมอเตอร์เวย์ฝั่งโน้นก็ของทหารหมดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยกลางทุ่งกันนะของทหารหมดเลย
อ๋อครับครับ
อันนั้นสัมภวุฒิย้ายมา
ครับก็คือ
เขาลูกนี้ตัวเมืองบั
ครับ
งตัวเมืองสระบุรี
ครับ ก็คือถามนะเขาดูนะครับเขาลูกที่เรามองเห็นนี่นะครับมันก็เป็นเขตของทหารจริงๆด้วยนะครับ เนี่ยนะครับเป็นทุ่งนาด้วยนะฮะ อย่าเผลอหลุดเข้าไปนะครับโดนกับระเบิด เดสมอลเล่นะครับ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับก็เป็นเขตห่วงห้ามนะครับ คงเข้าไปไม่ได้หรอกครับนะ ประมาณนี้นะครับสำหรับวัดโทษทีครับผมพูดผิดสำหรับวัดพระพุทธฉายนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครอยากจะมาก็อยู่ใกล้ๆนะครับสำหรับ ที่นี่นะครับใกล้กรุงเทพนะครับ มาทำบุญกันนะครับ โอเคครับนะขออนุญาตกลับก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมสาธุสาธุ
ไม่ทานน้ำเหรอน้ำไม่ดื่มนะ
ไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับครับผม ก็ขาลงก็ไม่น่าจะเหนื่อยตอนเหมือนขาขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าประมาทไปสำหรับวัยอย่างเรานะครับ นี่ก็อีกด่านหนึ่งสำหรับขาลงนะครับ ก็คุยกับน้าเขานะครับข้างล่างครับเรื่องลิงโอ้โห น่าสงสารมันเหมือนกันแหละครับเนาะ มันก็อยากมีชีวิตรอดอยู่กับ พวกเรานะครับ มันก็รักชีวิตของมันนะครับ เวลาลงก็ครับผมก็ใช้เกียร์หนึ่งนะครับ ใช้เกียร์หนึ่งเลียเบรกด้วยนะครับ เลียเบรกเบาๆนะครับไม่งั้นถลายครับหัวทิ่ม ไม่ทิ่มหรอกหัวคงไม่ทิ่มนะครับแต่น่าจะเจาะสนามมากกว่านะครับ ไม่ก็ภาพกีฬามันๆนะครับ ผมคงไม่ลืมอะไรไว้นะครับ เจ้าลิงน้อย เจ้าลิงน้อยอยู่เต็มถนนเลยนะครับ3ตัวนะครับเต็มถนน นายคนหนึ่งนะครับที่คุยกันเมื่อกี้นะครับแกก็บอกว่า อยู่ที่นี่มา20 ปีนะครับอยู่กับลิงนี่นะครับ โอ้อยู่นานมากเลยนะฮะ ถึงข้างล่างแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมี ของขายเยอะนะครับ น้องเขา ทำอะไรไม่รู้นะฮะ ครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ วัดพระพุทธฉายนะครับก็สามารถที่จะมาเที่ยวมาไหว้ทำบุญกันได้นะครับอยู่สระบุรีนี่เองนะครับอยู่ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและคอมเมนต์ต่างๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ